ต้นหางกระรอกนะคะ ต้นหางกระรอกที่ลงไปคลิปไปเมื่อวานนะคะ สวัสดีค่ะสวนมารีค่ะ วันนี้ให้ชมชัดๆนะคะ ดอกสวยมากนะคะ แต่ต้นเราไม่มีจำหน่ายแล้วค่ะต้นเรามีกระถางนี้กระถางเดียวนะคะ แต่ทีนี้ว่ามารีจะขายเป็นช่อฝักแห้งนะคะ ช่อหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลย ขายอยู่ที่190รวมส่งนะคะ คือจะห่อกระดาษไปให้เลยนะคะ แต่ตอนนี้มีอยู่3ช่อนะคะ3ช่อนะคะ เดี๋ยวมารีก็จะถัวเฉลี่ยออกจากช่อนี้ไปใส่ช่อนั้นด้วยนะคะ ทั้งหมดมี3ช่อนะคะ ท่านไหนจะรับก็รับเข้ามาได้เลย เขาจะมีเมล็ดอยู่ข้างในเหมือนเม็ดถั่วเม็ดงานะคะ ยังร่วงไม่หมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมารีก็จะเก็บไปวางไว้ที่กระท่อมนะคะ ไว้รอเผื่อลูกค้าท่านไหนรับนะคะ มารีเลี้ยงแบบว่า ตามมีตามเกิดอะนะคะ แต่ต้นนี้สวยมากนะคะ สวยมาก อันนี้ก็ช่อใหม่ของต้นใหม่ นะคะ เดี๋ยวมารีจะลงคลิปสั้นให้ชมนะคะ หางกระรอกนะ เอาไปเพาะเอานะคะ เพาะง่ายดูแลง่ายนะคะ หว่านแบบให้เป็นทุ่งเลยก็ได้นะคะ แต่ต้อง เป็นไม้ที่ทนแดดด้วยนะคะ จ้ะประมาณนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย